และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆแบบสดๆก่อนใครนะครับก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น twitch.tv/znebtv นะครับหรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับผม live stream 2ที่ทุกวันนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม และไอ้นี่ใส่อะไรเนี่ยดอกสวิตวิลเลียมหอม <laughs> สัตว์ เฮียวิ่งไวจัด <laughs> ไอ้เหี้ยบนไม้ไม่ได้เสียเปรียบนะเวลาวิ่งไวๆแบบเนี้ย
Celebrating something.
พี่เป็นปรับความไวอะเราในเกมเหรอไม่แน่ใจครับเดี๋ยวดูให้สวัสดีครับบันนี่สวัสดีออมเล็ต เหงามาหลายคืนแค่2 คืนหรือเปล่า เอาโหแล้วล่ะ ไอ้เหี้ยต่อหน้าต่อตา What? ไม่โดนได้ไง สวัสดีเชน DPI 800เอาแล้วไม่มีใครไปชุบไอ้เช่นนั่นหรอ โอ้ เอาไอ้เหี้ยโดนด้วยเหรอไอ้สัส ไอ้เหี้ยฮัลโหล หลักการมึงยังไงเนี่ย หลักการในการโดนในที่นี่คือยังไงเนี่ยกูไม่ได้กระทืบไม่ใช่หรอวะอะไรวะเนี่ย พี่เล่นได้ไงผมตั้งพี่ปรับ QE เล่นไง สวัสดีคิว ปรับ QE เล่นก็เล่นได้แหละ ยืนรอยืนรอ หลักการคือพังไม้แบบไหนโดนหมดไอ้ที่จริงๆเมื่อกี้ไม่ควรจะโดนเปล่าวะคือกูไม่ได้กระทืบเองอ่ะกูส่งแบบส่งสัญญาณโทรจิตไปกระทืบอ่ะ ทำไมมันถึงโดนวะ แล้วไม่ทำไมไม่ช่วยคนนู้นวะ อ้าวมันปล่อยคนนู้นตายเลยไอ้เหี้ย ฮัลโหล โอ้โห อยู่ตรงนี้เลยเพื่อน ไม่ปิดนะครับปิดแต่ใช้ skill ไม่ได้ใช้พลังไม่ได้ มาอีเวนต์นี้วัดใจ มันเป็นแบบนี้ตั้งแต่ อีเวนต์ที่แล้วแล้ว ที่ต้องพับให้โดนอ่ะ ว้าว must have ESP to distortion <laughs> มันบอกว่าผม hack map ว่ะ <laughs> มันบอกผม hack อะไรงงงุนหงิดอะไรของมึง มันบอกว่ามันมีบิดเบือนครับแล้วผมเห็นมันผมไม่เห็นมันช็อตไหนวะผมก็พุ่งตีของผมปกติผมเห็นมันช็อตไหนวะ Still come directly to me โอเค make it less <laughs> สวัสดีครับ ดีเธอสวัสดีครับ I guess you find when you can anyway <laughs> you can come and watch the play <laughs> เอาด่าแล้วมันก็ไปว่ะมันบอกว่า I guess you find out when I guess my report feedback อันบอกว่าเดี๋ยวก็รู้เองแหละตอนที่แบบว่าตอนที่แบบว่ามัน report แบบว่ามันได้แบบได้รับ feedback อะ feedback ก็คือแบบการตอบกลับกับของการ report มันอะ อะไรของมึงวะ